สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดอย่างหนักของ COVID-19 เราจำเป็นครับต้องช่วยกันทำได้ไม่ยากครับ ทำสองอย่าง อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้หน้ากากสองชั้นจะยิ่งดีครับ โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า จะกระชับใบหน้าได้อย่างดีและป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อท่านจะไปพบปะผู้คน หรือเข้าไปในชุมชนที่ใดก็แล้วแต่ครับ จำเป็นครับต้องทำ เพราะว่าการแพร่ระบาดเที่ยวนี้เป็นการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ตัว และไม่มีอาการครับ มาดูนะครับ วันนี้เรามีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ราย จากต่างประเทศ สี่ ราย แล้วก็จากเรือนจำ สองร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในประเทศนะครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายครับ วันนี้เรามีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะครับ ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมดเลย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม คนครับ นะครับ แล้วก็เรายังมีอีก หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบหก รายอยู่ในโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนาม เก้าสิบห้า เก้าหมื่นห้าพัน กว่ารายครับ โรงพยาบาลหลัก สี่หมื่น กว่ารายครับ นะครับ มาดูตัวเลข มาดูผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบ คนในวันนี้ครับ เป็นชาย หนึ่งร้อยเอ็ด คน หญิง เจ็ดสิบเก้า คน วันนี้ชายมากกว่าหญิงชัดเจนนะครับ อายุตั้งแต่ ห้า เดือนถึง หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ ค่ามัธยฐานของอายุคือ เจ็ดสิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่บอกว่าคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนอายุอื่นๆครับ มาดูครับ จะเห็นนะครับ เที่ยวนี้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายนะครับ คนอายุ หกสิบ ปีเสียชีวิตมีจำนวนถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง รายครับ น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอ ขออภัยครับ น้อยกว่า หกสิบ ปีครับ มีประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ โดยจำนวนกลุ่มคนที่น้อยกว่า หกสิบ ปีนั้น คนที่มีโรคเรื้อรังจะมีเสียชีวิตมากกว่านะครับ คือคนที่อายุน้อย หกสิบ ปีและมีโรคเรื้อรังจะเสียชีวิตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับจะเห็นว่าโรคเรื้อรังเที่ยวนี้ครับพบเหมือนเที่ยวอื่นๆเลยครับ คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความดันโลหิตสูง ถัดมาเป็นโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง อ้วน โรคไต แล้วก็ติดเตียงนะครับ ในครั้งนี้ครับ ในเที่ยวนี้ครับ การติดที่ทำให้ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ รายนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ติดมาจากคนรู้จักนะครับ ถัดมาก็เป็นครอบครัว แล้วก็ ห ที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็อาชีพเสี่ยงน้อยมากครับนะครับอาชีพเสี่ยงจะน้อยหน่อยครับนี่แค่หนึ่งรายเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่ทุกคนต้องต้องป้องกันนะครับจะเห็นชัดเจนครับว่าเป็นการแพร่ระบาดจากคนสู่คนนะครับแล้วก็แพร่ระบาดยังไม่รู้ตัวเพราะว่าจะพบว่าคนที่ติดเชื้อในพื้นที่มีถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรายด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นครับต้องป้องกันในการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างเสมอแม้กระทั่งในบ้านนะครับ มาดูจังหวัดต่างๆที่มีการเสียชีวิตครับเราพบว่ากรุงเทพมหานครครับจะมีผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดเลยมีทั้งหมดหกสิบเจ็ดรายด้วยกันนะครับปริมณฑลครับมีเพียงสามสิบเอ็ดรายนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสิบรายเท่านั้นนะครับ ภาคเหนือมีสิบสองรายครับภาคใต้มีสิบเก้ารายภาคตะวันออก ร่วมกับรวมบวกกับภาคกลางมีแค่สี่สิบเอ็ดรายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจำเป็นนะครับที่ทุกคนการ์ดไม่ตกนะครับมาดูต่อครับตัวเลขในการแพร่ระบาดในวันนี้ครับตัวเลขในวันนี้คือมีผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า รายนะครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ารายครับนะครับการติดเชื้อที่ การแพร่ระบาดที่สำคัญตัวเลขที่สำคัญคือการติดเชื้อในประเทศครับมี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า รายน้อยกว่าเมื่อวานนี้เจ็ดร้อยกว่ารายนะครับซึ่งอันนี้มาจากสองพื้นที่ครับพื้นที่ที่สำคัญที่สุดคือจากโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งมี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสี่ รายครับนะครับแล้วก็ อีกพื้นที่หนึ่งมาจากการสุ่มตรวจเป็นการตรวจเชิงรุกในชุมชนครับนะครับเพราะว่าการระบาดในเที่ยวนี้เป็นการระบาดอย่างไม่มีอาการและไม่รู้ตัวนะครับคนที่เป็นยังไม่ทราบด้วยว่าเป็น covid-19 นะครับจึงต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจในชุมชนครับซึ่งเที่ยวนี้พบมี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า รายนะครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้สองร้อยกว่ารายครับนะครับ เพราะฉะนั้น ยังมีในเรือนจำอีกครับสองร้อยเจ็ดสิบหกรายอันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับก็จะไม่มีการไม่มีการแพร่ระบาดมาภายนอกออกสู่ภายนอกเลยแล้วก็เมื่อมีการกักตัว ก็จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงนะครับจากต่างประเทศมีเพียงสี่รายเท่านั้นครับนะครับเพราะฉะนั้น จากตัวเลขวันนี้ครับตัวเลขลดลงกว่าเมื่อวานนี้พันกว่ารายนะครับมาดูครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับเรียนให้ทราบเสมอครับว่าจังหวัดใดมีผู้คนหนาแน่นจังหวัดนั้นจะมีการแพร่ระบาดมากกว่าที่อื่นเพราะฉะนั้น จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดมากคือกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ในภาคต่างๆนะครับเที่ยวนี้ครับถ้าเทียบกันนะครับกรุงเทพมหานครเทียบกับปริมณฑลแล้วกรุงเทพมหานครหนึ่งจังหวัดเทียบกับปริมณฑลห้าจังหวัดกรุงเทพมหานครมี หนึ่งจุดห้า เท่าของปริมณฑลนะครับถ้ากรุงเทพมหานครหนึ่งจังหวัดเทียบกับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลพบว่าเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นมี สองจุดสี่ เท่าของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เอาอัตราส่วนของกรุงเทพมหานครบวกกับปริมณฑลมาเทียบกับเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดแล้วพบว่าเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้น จะมีเพียง หนึ่งจุดห้า เท่าของกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขทั้งหมดนี้จะใกล้เคียงกับวันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต่างจังหวัดครับมีการลด มีการผู้ติดเชื้อลดลงกรุงเทพก็ติดเชื้อผู้ติดเชื้อลดลงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับ มาจากต่างประเทศเพียงสี่รายนะครับมาจากเนเธอร์แลนด์หนึ่งรายมาเลเซียสองรายเมียนมาหนึ่งรายเมียนมาหนึ่งรายนี้เป็นหญิงไทยครับมาจากช่องทางธรรมชาติต้องเรียนย้ำเสมอนะครับการมาช่องทางธรรมชาตินั้นนอกจากจะทำให้ ท่านนำเชื้อโรคมาด้วยติดต่อผู้ที่ อาศัยอยู่ในเมืองไทยได้ง่ายนะครับแถมท่านยังเอาสายพันธุ์กลายพันธุ์เข้ามาได้ง่ายด้วยเพราะว่าเป็นรูรั่วที่ไม่สามารถจะป้องกันได้ถ้าท่านเข้ามาทางช่องทางปกติจะสามารถกักตัวและป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นสายพันธุ์ที่ระบาดอย่างหนักที่มีสายพันธุ์ที่รุนแรงก็มักจะมาจากเส้นทางธรรมชาตินี้แหละครับนะครับเพราะจึงสังวรให้พี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันป้องกันนะครับ ทีนี้มาดูครับมาดูแนวโน้มการระบาดทั่วประเทศนะครับมาดูกราฟต่อเลยครับกราฟเส้นตรงสีแดงกราฟเส้นตรงสีเขียวกราฟเส้นตรงสีน้ำเงินจะเห็นชัดเจนนะครับว่ากราฟทั้งสามเส้นนี้ไปในทิศทางเดียวกันคือผ่านจุดสูงสุดมาแล้วและกำลังอยู่ในขาลงครับถึงแม้ว่าในขาลงนี้จะมีบางวันที่มีเพิ่มมากขึ้นแต่ภาพรวมแล้วลดลงแทบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับมันดูตัวดูแผนที่ประเทศไทยครับก็จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวมีมากขึ้นนะครับมาดูต่อครับ การระบาดในกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครก็มีแนวโน้มว่าจะลดการระบาดลดลงอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีการระบาดมากกว่าเมื่อวานนี้เล็กน้อยเพียงไม่กี่คนทับสามคนเท่านั้นนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วการระบาดในกรุงเทพมหานครมีแนวโน้มลดลงนะครับแล้วก็เที่ยวนี้ครับคนเสียชีวิตลดลงชัดเจนนะครับจากตัวเลขสามหลักเหลือสองหลักเท่านั้นนะครับเพราะว่าทุกคนขณะนี้มีการระดมฉีดวัคซีนในผู้ที่มีความเสี่ยงและประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับนะครับทีนี้มาดูครับการฉีดวัคซีนซึ่งเป็นตัวเลขหลักที่สำคัญในการที่หยุดการแพร่ระบาดของ covid-19 ในเที่ยวนี้นะครับเราจะพบว่า ทั้งประเทศครับหนึ่งเข็มฉีดได้ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเข็มฉีดไปแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงตัวเลขตัวนี้จะน้อยหน่อยนะครับแต่มาดูตัวเลขต่อครับ เมื่อวานนี้เราฉีดได้ประมาณ สี่แสน กว่าโดสครับซึ่งใกล้เคียงกับ ห้าแสน โดสนะครับยังไงก็แล้วแก่ก็แล้วแต่ครับก็จะฉีดมากขึ้นทุกวันนะครับและเดือนตุลาคมจะมีมากอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับที่มาดูครับในกรุงเทพมหานครครับกรุงเทพมหานครและภูเก็ตนะครับมาดูกัน ทั้งสองจังหวัดนี้เป็นสองจังหวัดที่มีการฉีดวัคซีนมากเพราะว่ากรุงเทพมหานครระบาดมากจริงๆนะครับและภูเก็ตเป็นเมืองที่ทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จะเปิดประเทศเพราะฉะนั้นทั้งสองจังหวัดนี้จึงจำเป็นต้องหยุดยั้งการระบาดด้วยการฉีดวัคซีนให้มากนะครับมาดูครับตัวเลขของกรุงเทพมหานครนะครับหนึ่งเข็มฉีดไปได้แล้วเมื่อวานนี้ เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองเข็มฉีดไปแล้ว สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่าเข็มที่หนึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเข็มที่สอง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จำนวนพอสมควรนะครับตัวเลขนี้ถ้าเป็นการระบาดโดยไม่ใช่สายพันธุ์เดลต้านะครับเป็นสายพันธุ์หูฮั่นเดิมบัดนี้น่าจะมีการ ลดลงของการระบาดลดลงเรื่อยๆครับแต่ในกรุงเทพมหานครขณะนี้นะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการระบาดได้เริ่มคงที่และลดลงอย่างช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นยังต้องติดตามกันต่อไปครับยังใจจดจ่อเลยนะครับว่าอีกไม่นานครับก็จะมีการแพร่ระบาดลดลงแน่ๆเพราะว่าการฉีดวัคซีน ฉีดไปเยอะทีเดียวนะครับส่วนจังหวัดภูเก็ตครับ ภูเก็ตขณะนี้เนี่ยนะครับยังมีการระบาดอยู่ครับการระบาดอยู่ระดับประมาณสองร้อยยี่สิบรายต่อวันนะครับแต่ว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันคงที่มาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาดูตัวเลขการฉีดวัคซีนในภูเก็ตครับภูเก็ตมีคนเสียชีวิตน้อยมากครับเพียงสองรายเท่านั้นนะครับแล้วมาดูต่อครับ สอง สองรายต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะครับทั้งหมดเสียชีวิตไปแล้วสี่สิบเอ็ดคนครับนะครับ การฉีดวัคซีนในภูเก็ตซึ่งจำเป็นต้องระดมฉีดเพราะว่าต้องการจะเปิดภูเก็ตนี้นะครับพบว่าเที่ยวนี้ครับวันนี้ หนึ่งเข็มฉีดไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สองเข็มฉีดไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าภูเก็ตการแพร่ระบาดยังไม่หยุด ยังอยู่ใน ตัวเลขวันนี้การแพร่ระบาดยังอยู่ในสถานที่คงที่ครับนะครับแสดงว่าการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการฉีดวัคซีนสองเข็มให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังไม่เพียงพอครับต้องมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะภูเก็ตนี่เป็นตัวตอบปัญหาได้อย่างดีครับเพราะฉะนั้นควรติดตามการฉีดวัคซีนต่อไปนะครับ ทั้งของภูเก็ตและของกรุงเทพมหานครครับมาดูว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับจึงจะหยุดการระบาดได้ครับอันนี้ซึ่งคงอีกไม่นานครับเพราะตัวเลขขณะนี้สูงเหลือเกินนะครับมาดูต่อครับเพราะฉะนั้น ความหวังที่เราจะเปิดประเทศความหวังที่การระบาดมีมี มีจำนวนไม่น้อยทีเดียวครับแต่ยังไงก็ตามครับพี่น้องคงต้องช่วยกันการ์ดไม่ตกนะครับเราจะได้ไปด้วยกันจะได้เปิดประเทศพร้อมๆกันอีกไม่นานครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถึงอ๋อขอเรียนให้ทราบอีกอันหนึ่งครับว่าการเมื่อวานนี้ยังพบผู้ที่เข้าเมืองแต่ผิดกฎหมายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ารายนะครับซึ่งอันนี้ครับ เป็นการนำเชื้อโรคเข้ามาเป็นการนำการเชื้อเข้ามาแพร่ระบาดโดยเฉพาะยิ่งสายพันธุ์กลายพันธุ์นะครับเราต้องช่วยกันป้องกันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้เลยนะครับว่าผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ลดลดลงพันกว่ารายนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง รายทำให้มีผู้ติดเชื้อใหม่ลดต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบสอง รายนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตลดลง เจ็ดสิบสาม คนทำให้มีผู้เสียชีวิตเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ คนต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวเลขผู้เสียชีวิตลดลงค่อนข้างมากกว่าวันก่อนๆนะครับอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับและจากกราฟการระบาดนะครับทั้งประเทศทั้งกรุงเทพมหานครและเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นนะครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องครับนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มนะครับควรจะมีการระบาดลดลงไปอีกนะครับถ้าพี่น้องทุกคนการ์ดไม่ตกครับนะครับการฉีดวัคซีนน่าจับตามองครับในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนะครับซึ่งจะมีการฉีดวัคซีนตามเป้าหมายที่กำหนดเพราะได้วัคซีนเข้ามาเป็นจำนวนมากครับและกรุงเทพมหานครกับภูเก็ตเป็นสองจังหวัดที่ฉีดวัคซีนมากกว่าที่อื่นๆนะครับจะเป็นตัวเลขที่จะบอกได้คร่าวๆว่าภูมิต้านทานหมู่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับในภาวะที่มีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในขณะนี้ครับนะครับ ภูเก็ตครับได้ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะนี้ครับภูเก็ตยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่องแต่เป็นตัวเลขที่คงที่มาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับคือประมาณสองร้อยยี่สิบรายต่อวันครับต้องคอยติดตามว่าการระบาดจะลดลงเมื่อไหร่นะครับซึ่งคงเป็นในเร็วๆนี้นะครับส่วนกรุงเทพมหานครครับฉีดเข็มที่หนึ่งแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข็มที่สอง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับคือครึ่งหนึ่งของภูเก็ตนะครับในเข็มที่สองนะครับการระบาดในกรุงเทพมหานครกำลังคงที่และลดลงอย่างช้าๆคอยติดตามครับอีกไม่นานครับกรุงเทพมหานครน่าจะมีการระบาดที่ลดลงอีกนะครับในเวลาที่ไม่นานเช่นเดียวกันครับขณะนี้จะเห็นแล้วนะครับว่าภาพการแพร่ระบาดน่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะมีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับได้ร่วมมือกันแก้ปัญหาในที่ต่างๆทั้งในชุมชนตลาดสถานประกอบการและอุดจุดอ่อนทั้งหลายนะครับพี่น้องทุกคนครับต้องไม่ประมาทการ์ดไม่ตกครับเราจะพบความสำเร็จด้วยกันในไม่ช้านี้ครับติดตามกันต่อไปจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ